สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด ครับ อยู่กับผม พี่กระทิงครับ
และน้องหมีค่ะ สวัสดีพี่กระทิงและคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหุ้นที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ดัง ๆ ในการขายของออนไลน์ไปทั่วโลกใช่ไหมคะพี่กระทิง
ใช่แล้วครับน้องหมี วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่ชื่อว่า Global-E Online หรือตัวย่อ GLBE กันครับ
GLBE เริ่มจากพื้นฐานเลยค่ะพี่กระทิง บริษัทนี้เขาทำธุรกิจอะไรอยู่ในอุตสาหกรรมไหนคะ
Global-E Online หรือ GLBE เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ให้บริการแพลตฟอร์ม e-commerce ครับ โดยมุ่งเน้นการเปิดใช้งานและเร่งการเติบโตของธุรกิจ e-commerce ข้ามพรมแดน แบบ direct to consumer หรือ ดี ทู ซี บริษัทดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ บริการด้าน ไอ ที และการค้าปลีกทางอินเทอร์เน็ตครับ
แพลตฟอร์มของเขาทำอะไรได้บ้างคะ
แพลตฟอร์มของ Global E ถูกสร้างขึ้นเพื่อลดความซับซ้อนของการค้าระหว่างประเทศ โดยช่วยให้ผู้ค้าสามารถขายสินค้าให้กับผู้ซื้อทั่วโลกได้อย่างราบรื่นเหมือนกับการขายในประเทศเลยครับ บริการหลักคือการปรับประสบการณ์การซื้อให้เข้ากับท้องถิ่น หรือที่เรียกว่า localization ซึ่งรวมถึงการรองรับสกุลเงินและวิธีการชำระเงินในท้องถิ่น การคำนวณภาษีและอากรล่วงหน้า และการจัดการด้านโลจิสติกส์และการจัดส่งระหว่างประเทศครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วประวัติความเป็นมาของบริษัทล่ะคะ
บริษัทก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสาม โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองปตาติกวา ประเทศอิสราเอลครับ บริษัทก่อตั้งขึ้นจากวิสัยทัศน์ที่จะทำให้การค้าขายออนไลน์ทั่วโลกเป็นเรื่องง่ายและไร้พรมแดน บริษัทได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ภายใต้สัญลักษณ์ GLBE ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันบริษัทมีสำนักงานหลายแห่งทั่วโลกและบริการแก่แบรนด์และผู้ค้าปลีกในสหรัฐอเมริกา ยุโรป และเอเชียครับ
ทีมผู้บริหารและผู้ก่อตั้งล่ะคะ ใครเป็นคนนำทัพอยู่บ้าง
ความสำเร็จของ Global E ขับเคลื่อนโดยทีมผู้ก่อตั้งที่มีประสบการณ์สูง ซึ่งยังคงดำรงตำแหน่งผู้บริหารหลักในปัจจุบันครับ มีด้วยกัน สาม ท่าน คือคุณอาเมียชลาเชตเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ และประธานคณะกรรมการบริษัท เขามีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งจากการรับราชการในหน่วยงานเทคโนโลยีของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล และมีประสบการณ์จากการเป็นที่ปรึกษาด้านการจัดการที่ McKinsey and Company ครับ ถัดมาคุณชาฮาทามารี เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการหรือ ซี โอ โอ และกรรมการบริษัท เขามีประสบการณ์ยาวนานในอุตสาหกรรมการชำระเงินและอินเทอร์เน็ต โดยเคยดำรงตำแหน่งผู้บริหารที่ แปดแปดแปด Holding และ Bank Hapoalim
ส่วนคุณนีลเดบี้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง ดำรงตำแหน่งประธานบริษัทหรือ President และกรรมการบริษัท เขามีประสบการณ์กว้างขวางด้านการวางแผน strategy และการพัฒนาธุรกิจในภาคเทคโนโลยี และภาคการเงินครับ
โอ้โห ผู้ก่อตั้งยังอยู่กันครบทีมเลยนะคะ
เอาละครับน้องหมี เพื่อทำความเข้าใจถึงตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของ Global E เราจำเป็นต้องตระหนักถึงขนาดและพลวัตของตลาดที่บริษัทดำเนินธุรกิจอยู่ก่อนครับ
ตลาดอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนที่ว่านี่มันใหญ่ขนาดไหนเหรอคะ
มันไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของตลาดอีคอมเมิร์ซโดยรวมนะน้องหมี แต่มันเป็นส่วนที่เติบโตเร็วที่สุด และซับซ้อนที่สุด ซึ่งเป็นปัจจัยที่สร้างโอกาสมหาศาลสำหรับผู้ให้บริการที่สามารถแก้ไขปัญหาความซับซ้อนนี้ได้ครับ
แล้วตัวเลขขนาดตลาดล่ะคะ มีการคาดการณ์ไว้ยังไงบ้างคะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ ตลาดอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนเติบโตที่ ซี เอ จี อาร์ ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ตลาดอีคอมเมิร์ซโดยรวม คาดว่าจะเติบโตที่ ซี เอ จี อาร์ ประมาณ เจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น ความแตกต่างของอัตราการเติบโตนี้บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ มันไม่ใช่แค่การซื้อของออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่มันเป็นการขยายตัวของรสนิยม และความต้องการของผู้บริโภคไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริงครับ ซึ่งสร้างแรงส่งที่ยั่งยืนให้กับผู้ให้บริการอย่าง Global E ครับ
แบบนี้คุณค่าของ Global E ก็ไม่ได้ผูกอยู่แค่กับการเติบโตของ e-commerce แต่ผูกกับการเติบโตของความซับซ้อนที่มาพร้อมกับมันด้วยสินะคะ แล้วความซับซ้อนที่ว่านี่มันคือปัญหาอะไรสำหรับผู้ค้าบ้างคะ
การเติบโตอย่างรวดเร็วของอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน มาพร้อมกับความท้าทายที่สำคัญสำหรับผู้ค้า โดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมครับ แพลตฟอร์มของ Global E ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้โดยตรงเลยครับ
ปัญหาอะไรบ้างคะ
ผู้ค้าที่ต้องการขายสินค้าในต่างประเทศต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย รวมถึงการจัดการสกุลเงินที่หลากหลาย การรองรับภาษาท้องถิ่น วิธีการชำระเงินที่แตกต่างกันในแต่ละภูมิภาค และโลจิสติกการจัดส่งที่ซับซ้อน หนึ่งในอุปสรรคที่สำคัญที่สุดคือความผันผวนของภาษีศุลกากร และความซับซ้อนของการปฏิบัติตามกฎระเบียบ ซึ่งอาจทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้นจนไม่สามารถแข่งขันได้ หรือสร้างความประหลาดใจที่ไม่พึงประสงค์ให้กับผู้บริโภคเมื่อสินค้ามาถึง ซึ่งส่งผลเสียต่อประสบการณ์ของลูกค้าและชื่อเสียงของแบรนด์ครับ
แล้วพวกความตึงเครียดทางการเมือง การขึ้นภาษีต่างๆ มีผลกระทบไหมคะ
ในบริบทนี้ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มขึ้น และแนวโน้มการกีดกันทางการค้า เช่น การขึ้นภาษีศุลกากรของสหรัฐ กลับกลายเป็นปัจจัยหนุนในระยะยาวสำหรับ Global E ครับ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจสร้างความไม่แน่นอนของอุปสงค์ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันกลับเพิ่มความซับซ้อนที่ผู้ค้าต้องเผชิญอย่างมาก ทำให้โซลูชันแบบ Merchant of Record ซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจหลักของ Global E มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เมื่อความซับซ้อนและความเสี่ยงของการไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบสูงขึ้น คุณค่าของแพลตฟอร์มที่เชี่ยวชาญ ที่รับความเสี่ยงและความซับซ้อนเหล่านี้ไว้เองก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ สิ่งนี้ช่วยเสริมสร้างอำนาจในการกำหนดราคาและคู่มือทางเศรษฐกิจของ Global E ให้แข็งแกร่งขึ้นครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกโมเดลธุรกิจของ Global E ที่เรียกว่า Merchant of Record กันครับ
Merchant of Record หรือ เอ็ม โอ อาร์ มันคืออะไรหรอคะพี่กระทิง
เอ็ม โอ อาร์ เป็นโมเดลที่ Global E ทำหน้าที่เป็นนิติบุคคล ที่ขายสินค้าให้กับผู้บริโภคปลายทางในนามของผู้ค้าครับ สิ่งที่ทำให้ Global E สามารถจัดการกับความซับซ้อนของธุรกรรมข้ามพรมแดนได้อย่างเบ็ดเสร็จทำให้ผู้ค้าสามารถมุ่งเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์และการตลาดของตนได้ครับ
และแพลตฟอร์มและบริการที่เขานำเสนอล่ะคะ มีอะไรบ้าง
Global E ให้บริการแพลตฟอร์มที่ช่วยเร่งการเติบโตของ e-commerce ดี ทู ซี ข้ามพรมแดน โดยการสร้างประสบการณ์ที่ปรับให้เข้ากับท้องถิ่นสำหรับผู้ซื้อในกว่า สองร้อย ประเทศและดินแดนเลยครับ บริการหลักประกอบด้วยการปรับให้เข้ากับท้องถิ่น มีหน้าชำระเงินที่ปรับให้เข้ากับท้องถิ่น รองรับกว่า ร้อย สกุลเงินและวิธีการชำระเงินในท้องถิ่นกว่า สองร้อย รูปแบบเลยครับ การคำนวณภาษีและอากร คำนวณภาษีและอากรโดยอัตโนมัติและแสดงผลล่วงหน้าทำให้ผู้ซื้อทราบต้นทุนรวมทั้งหมดณจุดขาย โลจิสติกและการจัดส่ง ร่วมมือกับผู้ให้บริการโลจิสติกทั่วโลกเพื่อเสนอทางเลือกการจัดส่งที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้ รวมถึงการจัดการการคืนสินค้าที่ง่ายดาย การปฏิบัติตามกฎระเบียบ จัดการความซับซ้อนของกฎหมายและข้อบังคับทางการค้าระหว่างประเทศครับ
แล้วรายได้ของบริษัทมาจากไหนคะพี่กระทิง
รายได้ของบริษัทแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักนะครับ คือค่าธรรมเนียมบริการและบริการจัดการคลังสินค้าและจัดส่งครับ ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทมีรายได้รวม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมาจากค่าธรรมเนียมบริการ แปดสิบสี่จุดศูนย์ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และบริการจัดการคลังสินค้าและจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมารายได้รวมอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสองจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ แบ่งเป็นค่าธรรมเนียมบริการ สามร้อยห้าสิบจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ และบริการจัดการคลังสินค้าและจัดส่ง สี่ร้อยสองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
สังเกตว่ารายได้จาก Fulfillment Services โตเร็วกว่านะคะ มันมีนัยยะอะไรแฝงอยู่หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับน้องหมี การเติบโตของรายได้จากบริการจัดการคลังสินค้าและจัดส่งที่เร็วกว่า บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญครับ Global E กำลังเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวกในการชำระเงิน ไปเป็นพันธมิตรด้านโลจิสติกที่จำเป็นและขาดไม่ได้มากขึ้นสำหรับผู้ค้า การบูรณาการที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในห่วงโซ่คุณค่าทางกายภาพของผู้ค้านี้ ช่วยเพิ่มต้นทุนการย้ายเปลี่ยน หรือ switching cost อย่างมีนัยสำคัญครับ เนื่องจากการเปลี่ยนผู้ให้บริการด้านโลจิสติกมีความซับซ้อนมากกว่าการเปลี่ยนผู้ให้บริการชำระเงินครับ
แล้วตัวชี้วัดประสิทธิภาพหลักๆ ที่เราควรดูมีอะไรบ้างคะ
สุขภาพของโมเดลธุรกิจของ Global E สามารถวัดจาก เค พี ไอ หลายประการเลยครับ มูลค่าสินค้ารวม จี เอ็ม วี ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า จี เอ็ม วี เติบโต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แต่ระดับ หนึ่งจุดสองสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ Revenue ในไตรมาสเดียวกัน รายได้เติบโตเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ อัตราการรับ Take Rate คำนวณจากรายได้หารด้วย จี เอ็ม วี ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า อัตราการรับอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเสถียรภาพที่น่าทึ่ง ความสามารถในการทำกำไร อัตรากำไรขั้นต้นที่ไม่ใช่ GAAP อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์และอัตรากำไร EBITDA ที่ปรับปรุงแล้วอยู่ที่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทบรรลุการทำกำไรตามหลัก GAAP เป็นครั้งแรกในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ และคาดว่าจะทำกำไรตามหลัก GAAP ได้ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ครับ การรักษาลูกค้า เอ็น ดี อาร์ ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และอัตราการรักษาลูกค้าทั้งหมด จี ดี อาร์ ที่ เก้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ แสดงให้เห็นว่าลูกค้าเดิมยังคงอยู่กับบริษัทและใช้จ่ายมากขึ้นครับ
ได้ยินมาว่า Global E มีความสัมพันธ์ที่พิเศษมาก ๆ กับ Shopify ด้วยเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ใช่เลยครับน้องหมี ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับ Shopify ถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในกลยุทธ์ของ Global E เลย ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งสองบริษัทเพิ่งลงนามในข้อตกลงความร่วมมือฉบับใหม่เป็นเวลา สาม ปี ซึ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นครับ
แล้วข้อตกลงนี้ครอบคลุมอะไรบ้างคะ
ข้อตกลงนี้ครอบคลุมทั้งโซลูชัน หนึ่ง พี และ สาม พี ครับ โซลูชัน หนึ่ง พี หรือ Shopify Managed Markets Global E เป็นผู้ให้บริการ MOR แบบเพียงผู้เดียวสำหรับโซลูชันนี้ ซึ่งเป็นบริการแบบครบวงจรสำหรับผู้ค้าบน Shopify การเป็นผู้ให้บริการแต่เพียงผู้เดียวนี้ ช่วยสร้างช่องทางการได้มาซึ่งลูกค้าที่มั่นคงและขยายขนาดได้อย่างมหาศาลครับโซลูชัน สาม พี สำหรับผู้ค้าบน Shopify ที่เลือกใช้บริการ MOR รายอื่น Global E ยังคงสถานะเป็นพันธมิตรที่ได้รับสิทธิพิเศษ หรือ Preferred Partner และจะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าถึงคุณสมบัติหลักบางอย่างบนแพลตฟอร์มของ Shopify รวมถึงเงื่อนไขทางการค้าที่ดีกว่า นี่คือจุดที่สร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ เพราะแม้ว่าคู่แข่งรายอื่นจะเข้ามาในแพลตฟอร์มได้ แต่ Global E จะมีข้อเสนอผลิตภัณฑ์ที่เหนือกว่าโดยการออกแบบ ซึ่งเป็นความได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่คู่แข่งไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ครับ
เหมือนกับว่าผูกกันไว้แน่นเลยนะคะ
ยังมีอีกครับ การที่ Global E ออกใบสำคัญแสดงสิทธิหรือ Warrants มูลค่าประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับ Shopify ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขยายความร่วมมือ ได้สร้างแรงจูงใจที่สอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ Shopify ในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ จึงมีแรงจูงใจทางการเงินที่จะสนับสนุนความสำเร็จของ Global E บนแพลตฟอร์มของตัวเอง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงที่ Shopify จะพัฒนาโซลูชันมาแข่งขันโดยตรง หรือหันไปสนับสนุนพันธมิตรรายอื่นครับ ในช่วงนี้เราจะมาประยุกต์ใช้กรอบการวิเคราะห์ เจ็ด Powers ของ Hamilton Helmer เพื่อระบุและประเมินแหล่งที่มาของความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนของ Global E กันอย่างเป็นระบบครับ
ได้เลยค่ะพี่กระทิง เริ่มที่พลังแรกเลยค่ะ
Power หนึ่ง ต้นทุนในการเปลี่ยนย้าย พลังนี้มีความแข็งแรงระดับสูงครับ
ทำไมถึงแข็งแกร่งคะ
เพราะการบูรณาการแพลตฟอร์มของ Global E ไม่ใช่แค่การติดตั้งปลั๊กอินง่ายๆ แต่เป็นการฝังตัวเข้าไปลึกในกระบวนการทำงานด้านการชำระเงิน โลจิสติก และการกระทบยอดทางการเงินของผู้ค้า การถอนการติดตั้งและเปลี่ยนไปใช้ผู้ให้บริการรายอื่น จึงมีค่าใช้จ่ายสูง ใช้เวลานาน และมีความเสี่ยงสูงต่อการดำเนินธุรกิจ ยิ่งไปกว่านั้น การที่ Global E เข้ามามีบทบาทในบริการจัดการคลังสินค้าและจัดส่งมากขึ้น ยิ่งทำให้การดำเนินงานผูกติดกันแน่นแฟ้นขึ้น และเพิ่มต้นทุนในการเปลี่ยนย้ายให้สูงขึ้นไปอีกครับ
แล้วพลังที่สองล่ะคะ
Power สอง ผลกระทบจากเครือข่าย พลังนี้มีความแข็งแรงระดับปานกลางถึงสูงครับ
พลังนี้มาจากไหนล่ะคะ
ผลกระทบจากเครือข่ายของ Global E ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลครับ ด้วยจำนวนแบรนด์กว่า พัน แบรนด์ และ จี เอ็ม วี ที่ใกล้แตะ หกจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ทำให้บริษัทสามารถรวบรวมข้อมูลมหาศาลเกี่ยวกับธุรกรรมข้ามพรมแดน วงจรข้อมูลนี้ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพในหลายด้าน เช่น การเพิ่มประสิทธิภาพโลจิสติก การตรวจจับการฉ้อโกง และที่สำคัญคือการเพิ่มประสิทธิภาพอัตราการแปลง conversion rate จากข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคในกว่า สองร้อย ตลาด ยิ่งมีข้อมูลมาก แพลตฟอร์มก็ยิ่งฉลาดขึ้น สร้างวงจรเชิงบวกที่คู่แข่งรายเล็กยากที่จะเลียนแบบครับ
แล้วพลังที่สามล่ะคะ
Power สาม ทรัพยากรที่มีจำกัด พลังนี้มีความแข็งแรงระดับสูงครับ
ทรัพยากรที่ว่านี้คืออะไรคะ
คือสถานะผู้ให้บริการ เอ็ม โอ อาร์ แต่ผู้เดียวสำหรับ Shopify Managed Markets วัน พี นั่นเองครับ มันให้สิทธิ์ Global E ในการเข้าถึงกลุ่มผู้ค้าของ Shopify แต่ผู้เดียว นอกจากนี้สถานะพันธมิตรที่ได้รับสิทธิพิเศษ พร้อมสิทธิพิเศษในการเข้าถึงคุณสมบัติหลักๆ บางอย่างสำหรับโซลูชัน สาม พี ก็เป็นทรัพยากรที่มีจำกัดที่ทรงพลังไม่แพ้กัน นี่คือสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของ Global E เลยครับ
แล้วพลังที่สี่ล่ะคะ
Power สี่ การประหยัดจากขนาด พลังนี้มีความแข็งแรงระดับปานกลาง ด้านโลจิสติก เมื่อมีปริมาณการจัดส่งเพิ่มขึ้น Global E สามารถเจรจาอัตราค่าบริการที่ดีขึ้นกับผู้ให้บริการขนส่งทั่วโลกได้ ส่วนด้านแพลตฟอร์ม ต้นทุน อาร์ แอนด์ ดี ส่วนใหญ่เป็นต้นทุนคงที่ เมื่อ จี เอ็ม วี ขยายตัว ต้นทุนเหล่านี้จะถูกเฉลี่ยไปบนฐานรายได้ที่ใหญ่ขึ้นครับ
แล้วพลังที่ห้าล่ะคะ
Power ห้า พลังจากกระบวนการ พลังนี้มีความแข็งแรงระดับปานกลางครับ มันคือความสามารถของ Global E ในการนำทางและปรับตัวอย่างรวดเร็ว ต่อระบอบภาษีในอากรที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในกว่า สองร้อย ตลาด ซึ่งเป็นความสามารถในการดำเนินงานที่สำคัญ แต่ยากที่จะวัดผลเป็นคูเมืองที่ยั่งยืนเท่ากับพลังอื่นครับ
แล้วพลังที่หกคืออะไรคะ
Power หก ตราแบรนด์ พลังนี้มีความแข็งแรงระดับต่ำถึงปานกลางครับ ในบริบทของธุรกิจ บี ทู บี แบรนด์ของ Global E หมายถึงการลดความไม่แน่นอน สำหรับแบรนด์ใหญ่ ๆ ความเสี่ยงจากประสบการณ์ที่ไม่ดีของลูกค้าระหว่างประเทศนั้นมีมหาศาล แบรนด์ของ Global E ที่ได้รับการสนับสนุนจากรายชื่อลูกค้าชั้นนำและความร่วมมือจาก Shopify เป็นสัญญาณของความน่าเชื่อถือครับ
สุดท้ายแล้วค่ะพลังที่เจ็ด
Power เจ็ด การวางตำแหน่งสวนทาง พลังนี้มีความแข็งแรงระดับต่ำครับ โมเดลแพลตฟอร์มแบบครบวงจรของ Global E วางตำแหน่งสวนทางกับผู้ให้บริการแบบแยกส่วนดั้งเดิม เช่น ผู้รับจัดการขนส่งสินค้า หรือตัวแทนออกของ
หากบริษัทโลจิสติกดั้งเดิมต้องการลอกเลียนแบบโมเดลของ Global E พวกเขาจะต้องพัฒนาความสามารถด้านซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจเดิมของพวกเขา แต่พลังนี้มีความเกี่ยวข้องน้อยลงในกลุ่มคู่แข่งโดยตรงที่ใช้โมเดลที่คล้ายกันครับ
ต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจคูเมืองทางเศรษฐกิจของ Global E ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดยการนำไปเปรียบเทียบกับภูมิทัศน์การแข่งขันโดยตรงกันครับ
ได้เลยค่ะพี่กระทิง แล้วคู่แข่งของ Global E มีใครบ้างคะ
ตลาดโซลูชันอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนประกอบด้วยผู้เล่นหลายรายครับ สามารถแบ่งได้เป็น คู่แข่งโดยตรง คือผู้เล่นที่นำเสนอโซลูชัน MOR แบบครบวงจรเหมือนกัน ได้แก่ อี เอส ดับเบิลยู หรือ eShop World เดิม Sonos Reach และ Global ครับ บริษัทเหล่านี้แข่งขันโดยตรงกับ Global E เพื่อเป็นพันธมิตรด้านการค้าระหว่างประเทศสำหรับแบรนด์ต่างๆ
คู่แข่งด้านแพลตฟอร์มล่ะคะ
แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซขนาดใหญ่อย่าง Shopify Plus และ BigCommerce ก็มีความสามารถด้านการค้าข้ามพรมแดนในตัวบางส่วน แต่สำหรับบริการ MOR เต็มรูปแบบพวกเขามักจะร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญอย่าง Global E ซึ่งเป็นการยืนยันความซับซ้อนของตลาดนี้ครับ
แล้วการเข้าซื้อกิจการที่ผ่านมาล่ะคะ มีผลยังไงบ้างคะ
Global E ได้ดำเนินการควบรวมกิจการในตลาดอย่างแข็งแกร่งเลยครับ โดยการเข้าซื้อ Flow Commerce และ Border Free จาก Pitney Bowes ในปี สองพันยี่สิบสอง การเคลื่อนไหวเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการเพิ่มรายได้ แต่ยังเป็นกลยุทธ์ในการกำจัดคู่แข่ง และดูดซับเทคโนโลยีและความสัมพันธ์กับผู้ค้าด้วยครับ
ช่วยขยายความได้ไหมคะ
การเข้าซื้อ Flow Commerce มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับการขยายความสัมพันธ์พิเศษกับ Shopify ครับ ซึ่งบ่งชี้ว่า Flow มีเทคโนโลยีหรือความสัมพันธ์กับผู้ค้าที่สำคัญต่อกลยุทธ์ของ Shopify การซื้อกิจการนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ Global E ได้เทคโนโลยีดังกล่าวมา แต่ยังตอกย้ำตำแหน่งของตนในฐานะพันธมิตรที่ขาดไม่ได้ของ Shopify ในขณะที่ซื้อ Border Free จาก Pitney Bowes ไม่เพียงแต่กำจัดคู่แข่งรายใหญ่ออกไป แต่ยังเปลี่ยน Pitney Bowes ให้กลายเป็นพันธมิตรด้านโลจิสติกครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนคู่แข่งที่มีศักยภาพให้กลายเป็นซัพพลายเออร์และเพิ่มขนาดด้านโลจิสติกของตนเองครับ
เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากเลยค่ะ แล้วถ้าเราเปรียบเทียบพลังของ Global E กับคู่แข่งล่ะคะ
เมื่อเปรียบเทียบคูเมืองของ Global E กับคู่แข่ง จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนครับ เทียบกับ อี เอส ดับเบิลยู แม้ทั้งสองจะเป็นผู้นำในตลาด แต่ Corner Resource ของ Global E ผ่านข้อตกลงพิเศษกับ Shopify วัน พี ทำให้มีความได้เปรียบเชิงโครงสร้าง ในการเข้าถึงกลุ่มผู้ค้า ดี ทู ซี ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เทียบกับ Sonus หรือ Global ผู้เล่นเหล่านี้มักจะมุ่งเน้นไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของห่วงโซ่คุณค่า เช่น การคำนวณภาษี แทนที่จะเป็นโมเดล MOR แบบครบวงจร ข้อเสนอที่ครอบคลุมของ Global E จึงสร้าง Switching Cost ที่สูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญ เทียบกับ Shopify Plus ความสามารถในตัว แม้ว่า Shopify จะปรับปรุงเครื่องมือในตัวอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังคงพึ่งพา Global E ในฐานะผู้ให้บริการ M O R เพียงผู้เดียวสำหรับบริการ Manage Markets ของตนเอง ซึ่งเป็นการยืนยัน Process Power ของ Global E ในการจัดการความซับซ้อนที่แม้แต่ Shopify ก็ยังเลือกที่จะเป็นพันธมิตรครับ
ในช่วงนี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ว่าความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่คุยกันไปนั้น มันแปลไปสู่ผลลัพธ์ทางการเงินที่จับต้องได้ของ Global E อย่างไรบ้างครับ
ได้เลยค่ะพี่กระทิง แล้วพลังต่างๆ มันสะท้อนออกมาในงบการเงินยังไงคะ
ความแข็งแกร่งของคูเมืองทางเศรษฐกิจของ Global E สะท้อนให้เห็นในผลประกอบการทางการเงินอย่างชัดเจนเลยครับ การเติบโตของรายได้ที่สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า และ N D R ที่แข็งแกร่งที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นเครื่องพิสูจน์ถึง switching cost และคุณค่าที่แพลตฟอร์มมอบให้
แล้วด้านกำไรล่ะคะ
ในขณะเดียวกัน Scale Economies และ Process Power ก็ปรากฏให้เห็นในอัตรากำไรขั้นต้นที่ไม่ใช่ GAAP ที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยแตะระดับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ และ สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นอกจากนี้โมเดลธุรกิจยังแสดงให้เห็นถึงการประหยัดต่อขนาดในการดำเนินงานที่สำคัญ โดย Adjusted EBITDA เติบโตถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเร็วกว่าการเติบโตของรายได้อย่างมากครับ
แล้วเส้นทางสู่การทำกำไรตามหลัก GAAP ล่ะคะ ยังขาดทุนอยู่หรือเปล่าคะ
นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับน้องหมี บริษัทบรรลุการทำกำไรตามหลัก GAAP เป็นครั้งแรกในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกำไรสุทธิ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้จะกลับมารายงานผลขาดทุนสุทธิ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตาม
แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ยังขาดทุนอยู่คะ
ปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนผลขาดทุนในอดีต คือค่าใช้จ่ายที่ไม่ใช่เงินสด จากการตัดจำหน่ายสินทรัพย์ไม่มีตัวตน ที่เกี่ยวข้องกับใบสำคัญแสดงสิทธิของ Shopify และการเข้าซื้อกิจการอื่น ๆ ครับ แต่ข่าวดีคือผู้บริหารคาดการณ์ว่า บริษัทจะสามารถทำกำไรตามหลัก GAAP ได้ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า และค่าใช้จ่ายจากการตัดจำหน่ายใบสำคัญแสดงสิทธิของ Shopify จะสิ้นสุดลงในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนที่สำคัญต่อกำไรตามหลัก GAAP ในอนาคตครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องการประเมินมูลค่าล่ะคะ ราคาหุ้นตอนนี้ถูกหรือแพง
ณ เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ Global E มีมูลค่าตลาดประมาณ ห้าจุดสาม ถึง ห้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หุ้นมีการซื้อขายที่อัตราส่วน Price per sales หรือ P S ประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่า และ E V per sales ในช่วงเดียวกัน ซึ่งถือเป็นการประเมินมูลค่าระดับพรีเมียมสำหรับบริษัทที่เพิ่งเริ่มทำกำไรตามหลัก GAAP แต่ก็สะท้อนถึงการเติบโตที่สูงและตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่งครับ
โดยทั่วไปแล้ว อัตราส่วน อี วี per revenue สำหรับบริษัทเทคโนโลยีเพื่อผู้บริโภคหรือ e-commerce จะอยู่ในช่วง สี่ถึงสิบสอง เท่าครับ
แล้วราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์ล่ะคะ
ราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์มีความหลากหลาย ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ ไปจนถึง หกสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดถึงห้าสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐครับ
เอาล่ะครับน้องหมีในช่วงนี้เราจะมาเจาะลึกมุมมองของนักวิเคราะห์ที่มีต่อหุ้น GLBE กันบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มจากฉันทามติโดยรวมก่อนเลยค่ะ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาแนะนำให้ซื้อ ถือ หรือขายคะ
ฉันทามติโดยรวมของนักวิเคราะห์ที่มีต่อหุ้น GLBE ค่อนข้างเป็นบวกเลยครับ โดยมีคำแนะนำส่วนใหญ่อยู่ในระดับซื้อ หรือซื้อทันที strong buy จากการรวบรวมข้อมูลของนักวิเคราะห์ สิบสี่ ราย คำแนะนำส่วนใหญ่ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ในฝั่งซื้อ ในขณะที่มีเพียงส่วนน้อยที่แนะนำให้ถือหรือขายครับ
โห เชียร์กันเยอะขนาดนี้เลยนะคะ มันสะท้อนอะไรบ้างคะ
มันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในโมเดลธุรกิจ และศักยภาพการเติบโตในระยะยาวของบริษัทครับ แม้ว่าจะมีความท้าทายในระยะสั้นก็ตาม
แล้วเรื่องราคาเป้าหมายล่ะคะ เขามองกันไว้ที่เท่าไหร่คะ
ราคาเป้าหมาย สิบสอง เดือนข้างหน้าของนักวิเคราะห์สำหรับ GLBE มีความหลากหลายมากครับ ซึ่งสะท้อนถึงมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความเสี่ยง และการประเมินมูลค่า ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ห้าสิบสี่จุดศูนย์แปด ดอลลาร์สหรัฐ ราคาเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง หกสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ ราคาเป้าหมายต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐครับ
แล้วมุมมองเชิงบวกกับเชิงลบ หรือ Bull versus Bear Case ของนักวิเคราะห์ล่ะคะ เขามองประเด็นไหนกันบ้างคะ
มุมมองเชิงบวกนะครับ นักวิเคราะห์ที่มองในแง่ดีมักจะเน้นย้ำถึงการเติบโต ทางการเมืองที่แข็งแกร่งของบริษัท โดยเฉพาะการเติบโตของ GMV และศักยภาพในการทำกำไรจากอัตรากำไรจากการดำเนินงานที่สูง นอกจากนี้การขยายตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อย่างเช่น ข้อเสนอแบบ Multi Local ก็ยังถูกมองว่าเป็นปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตที่สำคัญในอนาคต โดยเฉพาะในสภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านภาษีศุลกากร
แล้วฝั่งที่มองลบหรือ bear case ล่ะคะ เขามองประเด็นไหนกันบ้างคะ
ในทางตรงกันข้ามนะครับ นักวิเคราะห์ที่มองในแง่ลบ จะแสดงความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงจากสภาวะเศรษฐกิจมหภาค ที่อาจส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภค การแข่งขันที่เพิ่มขึ้น การพึ่งพาบริการจัดส่งของบุคคลที่ สาม และความจำเป็นในการหาลูกค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาอัตราการเติบโตของรายได้ครับ
แม้ว่าแนวโน้มจะดูเป็นบวก แต่การลงทุนใน Global E ก็มีความเสี่ยงที่เราต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเช่นกันนะครับ
ได้เลยค่ะพี่กระทิง เริ่มจากความเสี่ยงภายนอกก่อนเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ความเสี่ยงภายนอกที่สำคัญที่สุดคือ ภาวะถดถอยของเศรษฐกิจโลกครับ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภคในสินค้าฟุ่มเฟือย ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของ GMV ของบริษัท นอกจากนี้ ความวุ่นวายของภาษีศุลกากรทั่วโลกที่ผู้บริหารกล่าวถึงซ้ำๆยังคงเป็นความไม่แน่นอนที่สำคัญ แม้ว่าในระยะยาวจะช่วยเพิ่มความซับซ้อนและเป็นประโยชน์ต่อโมเดลธุรกิจของ Global E แต่ในระยะสั้นอาจทำให้เกิดความผันผวนของอุปสงค์ได้ครับ
ความเสี่ยงด้านการแข่งขันและความร่วมมือล่ะคะ
ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเพียงอย่างเดียวคือการพึ่งพาความร่วมมือกับ Shopify ครับ แม้ว่าข้อตกลง สาม ปีฉบับใหม่จะช่วยลดความเสี่ยงลงอย่างมาก แต่การเปิดระบบนิเวศ ทรี พี ให้กับผู้บริการ MOR รายอื่น ๆ ก็เป็นการนำคู่แข่งรายใหม่เข้ามาในแพลตฟอร์ม นักลงทุนต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าสถานะ Prefer ของ Global E เพียงพอที่จะรักษาส่วนแบ่งการตลาดที่โดดเด่นไว้ได้หรือไม่ ความเสี่ยงในระยะยาวที่ Shopify อาจตัดสินใจสร้างโซลูชัน MOR ของตนเองอย่างเต็มรูปแบบยังคงมีอยู่ แม้จะลดน้อยลงก็ตาม
แล้วความเสี่ยงด้านองค์กรเองล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นเรื่องความเสี่ยงภายในและการดำเนินงานครับ บริษัทต้องประสบความสำเร็จในการบูรณาการกิจการที่เข้าซื้อมาอย่าง Flow และ Border Free เพื่อให้เกิดการผนึกกำลังทางธุรกิจ นอกจากนี้ยังต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษาระดับการเติบโตที่สูงต่อไป การชะลอตัวของการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ อาจนำไปสู่การปรับลดตัวคูณการประเมินมูลค่าระดับพรีเมียมของบริษัทลงอย่างรวดเร็วได้ครับ
และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของซีรีส์หุ้น GLBE กันแล้วนะครับ
น้องหมีพร้อมแล้วค่ะ
ได้เลยครับน้องหมี เริ่มจากการสังเคราะห์ Seven Powers ที่เราคุยกันไปก่อนนะ โดยสรุปแล้ว Global E มีคูเมืองทางเศรษฐกิจที่แคบ แต่กำลังลึกขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสร้างขึ้นจาก สาม พลังหลักที่ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ คือ Switching Cost ที่สูงจากการบูรณาการที่ลึกซึ้ง Network Economies ที่กำลังเติบโตจากข้อมูล และ Corner Resource ที่แข็งแกร่งผ่านความร่วมมือกับ Shopify พลังเหล่านี้สร้างอุปสรรคที่สำคัญต่อการเข้ามาของคู่แข่ง และช่วยให้บริษัทสามารถรักษาความสามารถในการทำกำไรที่เหนือกว่าในระยะยาวครับ
น้องหมีขอถามถ้าเป็นวิทยานิพนธ์การลงทุนระยะยาวล่ะคะ
ได้เลยครับ สามารถสรุปได้ดังนี้ครับ Global E เป็นแพลตฟอร์มชั้นนำที่อำนวยความสะดวกให้กับแนวโน้มการเติบโตของ e-commerce ดี ทู ซี ข้ามพรมแดน ซึ่งเป็นแนวโน้มเชิงโครงสร้างที่ยั่งยืน ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์กับ Shopify มอบความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ทนทาน และเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนการเติบโตที่ทรงพลัง เมื่อธุรกิจขยายขนาด จะแสดงให้เห็นถึงการประหยัดต่อขนาดในการดำเนินงานที่แข็งแกร่งนำไปสู่เส้นทางที่ชัดเจนของการขยายอัตรากำไร และความสามารถในการทำกำไรอย่างยั่งยืน แม้ว่าหุ้นจะมีการซื้อขายในระดับที่พรีเมียม แต่ก็มีความสมเหตุสมผล เมื่อพิจารณาจากโปรไฟล์การเติบโตที่เหนือกว่า และความทนทานของคูเมืองทางเศรษฐกิจของบริษัทครับ
สำหรับนักลงทุนที่สนใจ ควรจะติดตามตัวชี้วัดสำคัญอะไรบ้างคะ
นักลงทุนควรติดตามตัวชี้วัดต่อไปนี้อย่างใกล้ชิดครับ เสถียรภาพของอัตราการรับ การลดลงอย่างมีนัยสำคัญอาจเป็นสัญญาณของแรงกดดันด้านราคา
เอ็น ดี อาร์ และ จี ดี อาร์ เพื่อให้แน่ใจว่าวิทยานิพนธ์หลักเกี่ยวกับการรักษาลูกค้าและการขยายธุรกิจกับลูกค้าเดิมยังคงเป็นจริง จี เอ็ม วี ที่เกี่ยวข้องกับ Shopify เพื่อติดตามสุขภาพของความร่วมมือที่สำคัญนี้ อัตรากำไร Adjusted EBITDA และ Free Cash Flow เพื่อติดตามความคืบหน้าของการประหยัดต่อขนาดในการดำเนินงาน การกล่าวถึงคู่แข่ง ประกาศเกี่ยวกับพันธมิตร MOR รายใหม่ ที่มีการบูรณาการอย่างลึกซึ้งบนแพลตฟอร์ม Shopify ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่กระทิงมาก ๆ เลยค่ะ ได้ความรู้เรื่องหุ้น GLBE ไปแบบเต็มอิ่ม ครบทุกมิติเลยค่ะ
ยินดีเสมอครับน้องหมี และหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์และมุมมองดีๆ ในการลงทุนไปเช่นกันนะครับสำหรับซีรีส์หุ้น GLBE ก็จบลงเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่กับหุ้นตัวต่อไป ในรายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้นครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การลงทุนในหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เนื้อหาในรายการเป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด